สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวันเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้หายไปไหนนะคะ ช่วงนี้ช่างไม่สบายแล้วก็แม่ค้าก็จะไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีสินค้ามาลงน้อยหน่อยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 6 เล่มค่ะ จะมีชุดไม้พยุง 1 ชุดนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ เห็นชัดไหมคะ เล่มที่ 1 ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 11.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ ลูกค้ารับ 2 เล่มขึ้นไปแม่ค้าลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีดทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงสินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ดูเล่มที่ 2 กันต่อค่ะ เล่มที่ 2 จะยาวอยู่ที่ 12.3 ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.4 สันหนาจะอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 3 เป็นปลาลังนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 10.5 นะคะ ใบกว้างจะอยู่ 2.3 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 16.5 นะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ ตัวนี้ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ โทษทีค่ะ เล่มที่ 4 นะคะ เล่มที่ 4 ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 9.9 ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 15.5 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ เป็นมีดพกนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 9.4 นะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุง และก็ฝักไม้พยุงนะคะ ชุดนี้ ปกติถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ 1,700 นะคะ วันนี้แม่ค้าจัดโปรให้อยู่ที่ 1,500 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดของมีดนะคะ ฟังไม่ทันที่แม่ค้ารีวิวนะคะ ทักแชทหรือแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ ดูกันได้ชัดนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ และก็ฝักไม้พยุงรัดหวายให้ด้วยนะคะ เป็นมีดพกพานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบเดินป่านะคะ เอาเล่มนี้ไปติดไว้นะคะ 1,500 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 5 เล่มที่ 6 นะคะ เล่มสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นมีดแร่นะคะ ไว้สับกระดูกหมูแข็งๆได้ หัวปลาใหญ่ๆได้นะคะ แร่เนื้อแร่ปลาหั่นผักหรือว่าซอยจุนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบซอยจุนะคะ เอาไว้ติดบ้านนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 9.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 3 นิ้ว สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.7 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ มีทั้งหมด 6 เล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเล่มไหนนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ หรือไม่ชอบตรงที่แม่ค้ารีวิวนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ไปดูในช่อง YouTube ได้นะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ลูกค้ายังติดตามและก็ อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ช่วงปีใหม่ทางร้านจะมีสินค้า สมนาคุณลูกค้านะคะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบแค่นี้นะคะ มีดทางร้านเรารับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ งานหนักลุยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ